เร็วเข้า บนโลกมีทวีปทั้งหมดกี่ทวีป คุณอาจจะบอกว่ามีเจ็ดทวีป แต่เอาจริงๆคำถามนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องอีกต่อไปแล้ว จริงๆแล้วโลกมีเจ็ดทวีป แต่หนังสือภูมิศาสตร์ของเรากลับมองข้ามส่วนนี้ของโลกไปเสียหมด หลายปีแล้วที่นักวิทยาศาสตร์ได้ถกเถียงกันว่าจริงๆแล้วมีทวีปที่แปดซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ และทวีปนั้นชื่อว่าซีแลนเดีย ปรากฏว่าทวีปที่สาบสูญนี้ไม่ได้สาบสูญอีกต่อไปแล้ว ไม่กี่ปีก่อน ในที่สุดนักวิจัยก็ได้ทำแผนที่ให้ชัดเจนว่าซีแลนเดียอยู่ตรงไหน และมันใหญ่โตขนาดไหน และนั่นเป็นครั้งแรก เพราะซีแลนเดียไม่เหมือนทวีปอื่นๆเลย ลองคิดดูสิ เอเชีย ยุโรป แอฟริกา คุณมองเห็นพวกมันได้จากอวกาศ หรือจะมองลงไปที่เท้าของคุณก็ได้ ตอนนี้คุณกำลังยืนอยู่บนทวีป แต่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่าทุกทวีปบนโลกมีส่วนที่เราเหยียบย่ำหรือแม้แต่มองเห็นไม่ได้ แผ่นดินของพวกเขาส่วนใหญ่ซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทร และพื้นที่เหล่านั้นยากต่อการทำแผนที่หรือสำรวจ ลองนึกภาพทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คงจะหาเจอได้ยากใช่ไหม นั่นแหละคือซีแลนเดีย แผ่นดินขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก และก็มีเหตุผลอยู่ นานมาแล้ว ซีแลนเดียเคยเป็นส่วนหนึ่งของกอนวานา ซึ่งเป็นมหาทวีปโบราณที่ประกอบด้วยทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย และบางส่วนของเอเชีย กอนวานายึดเหนี่ยวกันมานานหลายล้านปี จนกระทั่งเริ่มแตกออกเมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีก่อน ชิ้นส่วนต่างๆของกอนวานาค่อยๆลอยไปในทิศทางต่างๆ และหนึ่งในนั้นคือซีแลนเดีย ในตอนแรกมันยังคงเชื่อมต่อกับทั้งออสเตรเลียและแอนตาร์กติกา แต่เมื่อประมาณ แปดสิบห้า ล้านปีก่อน ซีแลนเดียได้แยกตัวออกในที่สุด และเริ่มลอยไปเอง กลายเป็นทวีปโดดเดี่ยว ในปัจจุบัน ซีแลนเดียต่างจากออสเตรเลียหรือแอนตาร์กติกา มันไม่ได้อยู่บนพื้นผิวโลกนานนัก มันจมลง ปัจจุบันมีเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นที่ยื่นออกมาเหนือมหาสมุทร ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือนิวซีแลนด์ บวกกับนิวแคลิโดเนียและหมู่เกาะแปซิฟิกขนาดเล็กอีกไม่กี่เกาะ ส่วนที่เหลือถูกซ่อนอยู่ใต้ทะเล แต่เดี๋ยวก่อน ซีแลนเดียจมลงได้ยังไงตั้งแต่แรก เป็นเวลาหลายปีที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่คิดว่า ซีแลนเดียแยกตัวออกจากกันในกระบวนการที่เรียกว่าการเลื่อนตามแนวระดับ นั่นคือช่วงเวลาที่ทวีปต่างๆ แยกออกจากกันตามแนวรอยเลื่อนตามแนวระดับขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนผ่านเคียงข้างกัน แต่ทฤษฎีนี้ฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ หลังจากการวิจัยหลายปี นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าในที่สุดพวกเขาก็ไขปริศนานี้ได้ ปรากฏว่าเปลือกโลกของซีแลนเดีย หรือเปลือกนอกของทวีปถูกยืดออกจนบางลง ใช่แล้ว ถูกต้อง แทนที่จะเลื่อนไปด้านข้างอย่างที่เคยคิด แผ่นดินกลับยืดออกและแตกออก เหมือนกับการดึงแป้งให้บางจนขาดในที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับซีแลนเดีย แผ่นดินขยายตัวมากจนในที่สุดก็แตกหัก และนั่นเกิดขึ้นเพราะแผ่นเปลือกโลกใต้ซีแลนเดียดึงออกจากกัน ทำให้เปลือกโลกบางลงจนกระทั่งแตกออกในที่สุด และเมื่อมันเกิดขึ้น มันก็แตกร้าวครั้งใหญ่ รอยแตกมีขนาดใหญ่พอที่น้ำทะเลจะไหลผ่านช่องว่าง ก่อให้เกิดสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อทะเลแทสมัน ไม่กี่ล้านปีต่อมา การขยายตัวที่มากขึ้นทำให้เปลือกโลกของซีแลนเดียบางลงและอ่อนแอลง ในที่สุดมันก็พังทลายลง และส่วนใหญ่ของมันก็จมลงไปใต้คลื่น ปิดผนึกชะตากรรมของมันในฐานะทวีปที่สาบสูญ แต่มันก็ไม่ได้สาบสูญขนาดนั้น ผู้เชี่ยวชาญได้สงสัยการมีอยู่ของมันมานานเกือบ สี่ร้อย ปีแล้ว และเบาะแสสำคัญคือความหนาที่ผิดปกติของมัน คืองี้นะ เปลือกโลกมีสองประเภทหลักๆ คือเปลือกโลกทวีปและเปลือกโลกมหาสมุทร ทั้งสองชนิดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเปลือกโลกชั้นนอกที่ทำจากหินแข็ง แต่ก็มีความแตกต่างกันอย่างมาก เปลือกโลกทวีปมีลักษณะคล้ายพิซซ่าหน้าหนาแบบชิคาโก คือหนากว่า ส่วนเปลือกโลกมหาสมุทรจะคล้ายกับพิซซ่าหน้านิวยอร์ก คือบางกว่า ทีนี้ลองหย่อนทั้งสองชิ้นลงในถังน้ำ แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค งั้นสมมุติว่าแผ่นเปลือกโลกชั้นลึกมีน้ำหนักเบากว่าจึงลอยได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมแผ่นทวีปจึงอยู่เหนือมหาสมุทร แผ่นเปลือกโลกชั้นนิวยอร์กมีน้ำหนักมากกว่า จึงจมลงไปที่ก้นถัง และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเปลือกโลกชั้นมหาสมุทรจึงอยู่ต่ำกว่า ก่อตัวเป็นพื้นมหาสมุทร มีความแตกต่างที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งด้วย เปลือกโลกชั้นทวีปประกอบด้วยหินหลายประเภท ในขณะที่เปลือกโลกชั้นมหาสมุทรส่วนใหญ่เป็นหินบะซอ หินภูเขาไฟสีเข้มที่เราได้จากการปะทุ เมื่อรู้เรื่องนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อตรวจสอบแปซิฟิกใต้ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นน่าประหลาดใจมาก พื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นพื้นมหาสมุทรธรรมดา แท้จริงแล้วกลับปราศจากหินบะซอและหนากว่าเปลือกโลกมหาสมุทรที่ควรจะเป็นซะอีก เพราะงั้นเดี๋ยวก่อนนะ พิซซ่าสไตล์นิวยอร์กที่จมอยู่ใต้น้ำของเรา จะเป็นพิซซ่าแบบชิคาโก deep dish ได้จริงหรอ ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าเปลือกโลกของซีแลนเดียจะยังบางกว่าทวีปอื่นๆ แต่มันก็หนากว่าเปลือกโลกมหาสมุทรจริงๆมาก ซึ่งหมายความว่ามันไม่ใช่แค่พื้นมหาสมุทรที่ปะปนกันเป็นชิ้นๆ กับเศษทวีป แต่มันคือเปลือกโลกทวีปทั้งหมด แต่แค่เป็นเปลือกโลกที่จมอยู่ใต้น้ำต่างหาก เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์ได้ประกาศข่าวใหญ่ว่า ฟังนะทุกคน โลกมี แปด ทวีป แต่ในตอนนั้น พวกเขายังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วซีแลนเดียมีหน้าตาเป็นยังไง ไม่มีแผนที่หรืออะไรทั้งนั้น และนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนจึงยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริง แม้แต่ในวงการวิทยาศาสตร์ ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ตื่นเต้นกับการเรียกมันว่าทวีปที่แปด บางคนเชื่อว่าดินแดนประหลาดใต้ท้องทะเลเป็นเพียงเศษซากหรือทวีปเล็กๆที่จมอยู่ใต้น้ำ แต่ประเด็นก็คือ แม้กระทั่งก่อนการประกาศต่อสาธารณะครั้งใหญ่นั้น ทีมนานาชาติก็ได้ออกเดินทางสำรวจไปแล้ว พวกเขาเดินทางไปใกล้นิวแคลิโดเนีย เพื่อเก็บตัวอย่างหินใต้ท้องทะเลจากซีแลนเดียเหนือ หรือจะพูดที่ถูกคือแฟร์เวย์ริชในทะเลคอรัล หก ปีต่อมา ตัวอย่างเหล่านี้ก็ได้ปลดล็อกการค้นพบครั้งสำคัญเกี่ยวกับซีแลนเดีย นั่นคือขนาดที่แท้จริงของมัน การผสมผสานวิธีการหาอายุหิน แม่เหล็กที่เป็นเอกลักษณ์ และการทำแผนที่ธรณีแปรสันฐาน ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์กำหนดขอบเขตของซีแลนเดียได้ และพวกเขาพบว่าซีแลนเดียมีพื้นที่แผ่นดินเกือบ ห้า ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งถ้ามองในภาพรวมแล้ว ถือว่าใหญ่กว่านิวซีแลนด์ประมาณ ยี่สิบ เท่า สำหรับผู้เชี่ยวชาญหลายคน ขนาดและความสมบูรณ์ของซีแลนเดียแทบจะตัดทอนแนวคิดที่ว่าซีแลนเดียไม่ใช่ทวีปที่แท้จริงออกไป แต่ทำไมมันถึงยังไม่รู้สึกเป็นทางการสักทีนะ ก็เราไม่เห็นมันบนแผนที่ใช่ไหม ก็เพราะมันยากที่จะทำให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันในการเรียกมันว่าทวีป และเหตุผลสำคัญที่สุดที่ผู้คนต่อต้านมันมากขนาดนั้นอาจจะง่ายมาก นั่นคือมันไม่สะดวกเลย คืองี้นะ โดยทั่วไปแล้วทวีปจะถูกระบุด้วยธรรมเนียมปฏิบัติมากกว่าเกณฑ์ที่เข้มงวด ขึ้นอยู่กับมุมมอง ผู้คนจะจำแนกได้ สี่ ห้า หก หรือ เจ็ด ทวีป เพราะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผู้มีอำนาจในการกำหนดทวีป และคุณจะไม่เห็นคณะกรรมการระหว่างประเทศออกทีวีเพื่อตั้งชื่อทวีปใหม่ หรือจัดทำรายชื่อทวีปอย่างเป็นทางการ การอยู่ใต้น้ำเกือบทั้งหมดไม่ได้ช่วยอะไรกับกรณีของซีแลนเดียเลย ก็นะ มันยุติธรรมจริงหรอที่จะเรียกมันว่าทวีป เหมือนกับเอเชียหรือแอฟริกา บางคนโต้แย้งว่าถ้าซีแลนเดียเข้าข่าย งั้นเปลือกโลกขนาดเล็กอื่นๆ เช่น หมู่เกาะโคโคส หรือทวีปเล็กๆอื่นๆ ก็อาจอยู่ในรายชื่อนี้ได้เช่นกัน แล้วเราจะต้องเพิ่มทวีปอีกกี่ทวีปในรายชื่อนี้ เห็นไหมว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยสะดวกนัก บางทีอาจจะปลอดภัยกว่าที่จะเรียกซีแลนเดียว่าทวีปที่ใต้น้ำ หรือจมอยู่ใต้น้ำ นั้นถูกต้องกว่า แต่ถ้าว่ากันตามตรง นิยามที่แท้จริงของทวีปจมอยู่ใต้น้ำยังคงคลุมเครืออยู่บ้าง แต่เอาจริงๆผมคงไม่กังวลกับนิยามอย่างเป็นทางการของซีแลนเดียมากนัก สิ่งสำคัญจริงๆคือการทำแผนที่ซีแลนเดียทั้งหมด นั่นเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว แต่จำไว้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของซีแลนเดียยังคงไม่ได้รับการสำรวจ นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าเทคโนโลยีการถ่ายภาพแผ่นดินไหวและการขุดเจาะใต้น้ำลึก จะช่วยเปิดเผยโครงสร้างและประวัติศาสตร์ของซีแลนเดียได้มากยิ่งขึ้น และเพียงเพราะซีแลนเดียส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำ ก็ไม่ได้หมายความว่าซีแลนเดียจะลดความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาลงแต่อย่างใด แผ่นดินที่จมอยู่ใต้น้ำนี้ แท้จริงแล้วเก็บรักษาร่องรอยเกี่ยวกับอดีตของโลกที่เราอาจไม่เคยเห็นบนทวีปเหนือพื้นผิวโลก อาจช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงการเคลื่อนตัวของทวีปต่างๆ เมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ไปรอบๆ พวกเขายังหวังว่าจะค้นพบร่องรอยเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบของการเคลื่อนตัวของทวีป ที่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำทะเล รูปแบบสภาพภูมิอากาศ และการกระจายพันธุ์ของพืชและสัตว์ การค้นพบใหม่แต่ละครั้งอาจช่วยให้เราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะงั้นไม่ว่าจะมีทวีปหรือไม่ ซีแลนเดียก็ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองของเราที่มีต่อโลกไปแล้ว